สวัสดีครับอ่าหลังจากหายไปนาน ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับเพียงแต่ว่ามัน ไม่รู้จะทำอะไรช่วงนี้ งานก็เริ่มซาลง บ้างนะครับ เพราะว่า เจอสถานการณ์โควิด ก็ทุกคนก็ อาอาจจะเป็นเหมือนกันหมดนะครับ ก็เจอสถานการณ์อย่างนี้ก็ต้องอารู้จัก เอาตัวรอด ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ทุกคน มีงานทำอย่าได้ขาด ก็ประคองกันไปนะครับ ช่วงนี้ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมด ก็สู้ๆนะครับ เอาใจช่วย สำหรับวันนี้ก็มีสอนวิธีตัด แผ่นเอ็กซเรย์ เอาไว้พ่นพ่นงานนะครับ ซึ่งงานตัวนี้ก็ไม่ไม่ค่อยได้มีคนทำแล้วนะครับ หายาก ช่างที่จะทำตัวนี้หายากมาก เพราะฉะนั้น วันนี้จะมาสอนนะครับ สอนวิธีตัด ตัดด้วย มีดคัตเตอร์นะครับ จะเป็นประมาณนี้ ครับ อันนี้เราเขียนด้วยกระดาษกลอสนะครับ เขียนเสร็จแล้วก็มาแปะบน แผ่นเอ็กซเรย์นะครับ แผ่นเอ็กซเรย์ ใช้ได้นาน ใช้ได้เป็นพันๆชิ้นนะครับ ไปพ่นสี มาดูกันครับว่าจะตัดยังไง อ่าครับสำหรับ เพื่อนๆที่ยังยังไม่ไม่ชำนาญนะครับ ก็ให้ขีดเส้น ขีดเส้นตรงนี้นะครับ ขีดเส้นแบ่ง แบ่งช่องที่เราจะตัด ขีดประมาณนี้ นี่ครับ ขีดประมาณนี้ ขีดประมาณนี้นะครับ แบ่งช่องไว้ตรงกลาง ครับ เพื่อที่เราจะกรีดไอ้ด้านนี้ออก ขีดส่วนนี้ออกนะครับ ครับ ก็ขีดไว้ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ จะได้ประมาณนี้ ครับ ก็ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องเตรียมพื้นให้มันเรียบๆอย่างนี้นะครับ เป็น เป็นกระจกก็ได้นะครับ กระจกยิ่งดี แผ่นจะเรียบอย่างเงี้ย เวลาหมุนจะหมุนง่าย ครับ มันมาดูกันครับ อันนี้มีดไม่ค่อยคมนะครับ ถ้ามีดคมนี่ครั้งเดียวจะขาดเลย นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้ ครับ การวางมีดนะครับวางคัตเตอร์เราต้องจับอย่างนี้ นะครับจับอย่างนี้ ผมถนัดซ้ายนะครับถนัดขวาก็พยายาม ประมาณนี้ถ้าถนัดขวาจะประมาณนี้นะครับ กะว่าเรากด กดลง ในส่วนนี้ กดลงไปนะครับแต่ส่วนนี้จับประคอง ครับแต่ผมถนัดซ้ายก็จะประมาณนี้ อ่าก็กดลงเลยครับกดปึ๊บ อ่าก็คือเราประคองตัวนี้ประคองไว้เป็นเขาเรียกอะไรเป็นศูนย์กลางเป็นตัวถ่วงตัว อ่าคล้ายๆคล้ายๆกับวงเวียนนะครับอ่าเนี่ยจับ กดลงปึ๊บ ตัวนี้ก็จะประคองประคองชิ้นงานไว้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็มือข้างขวาหรือข้างซ้ายข้างซ้ายก็หมุนนะครับ หมุน โดยที่คัตเตอร์อยู่กับที่ ก็จับหมุนครับสำหรับอ่าสำหรับตรงที่มันเป็นวงกลมหรือเป็นวงรีเป็นโค้ง ก็หมุนนะครับปึ๊บอ่าเห็นไหม ก็เสร็จ ครับผมเห็นไหมครับ แค่ประคองไว้เฉยๆครับคัตเตอร์ประคองวางไว้กดแล้วก็กดปึ๊บ อ่าเราหมุนเฉพาะตัวนี้นะครับ จะหมุนเฉพาะชิ้นงาน ปึ๊บอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ ปึ๊บ แล้วก็หมุนนะครับหมุนตัวนี้หมุนเฉพาะชิ้นงานนะครับ คัตเตอร์นี้วางตรงๆ ตั้งตรงๆมือแข็งไว้นะครับ ปึ๊บอ่าก็เสร็จเรียบร้อยนี่ครับจะเป็นอย่างนี้ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ลองเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับลองไปหัด หัดมือดูนะครับหัด หัดอ่าหัดกับสติกเกอร์ก็ได้เราเอาเศษเศษเศษสติกเกอร์ลองมาหัดแกะดูแกะเล่นๆเพื่อที่จะหัดมือเรานะ หัดให้คล่อง มือเราก็จะได้ชินชินกับชิ้นงานนั้น อ่าสำหรับสูตรนี้ก็ เอาไปทำมาหากินได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย เราก็แกะพ่นเสร็จ เพื่อให้ลูกค้าเอาไปพ่นชิ้นงานจะเป็นงานแกะพ่น เอาไปพ่นหลายๆชิ้นเป็นร้อยชิ้นพันชิ้นก็สามารถทำได้นะครับ อ่าสเปรย์กระป๋องหนึ่งก็พ่นได้แล้ว ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ